โหลโหลคนซื้อก็อยากใส่คนใส่ก็อยากซื้อ คนซื้อก็อยากใส่คนใส่ก็อยากซื้อ กะละมังตีบ่แมนเงินตีบ่แมนแม่นหยังล่ะแม่ป้า ฟังฟังฟังถ่าจักหน่อย มาแล้วมาแล้วเก้าอี้กลมแคนดี้คนซื้อก็อยากใส่คนใส่ก็อยากซื้อเก้าอี้กลมตัวน้อยผลิตจากเนื้อพีพีเกรดสูงเหนียวทนแข็งแรงบักคักจะซื้อไปลดแลกแจกแถมซื้อไปบริจาคศูนย์เล็กกว่าซื้อไปใส่โรงเรียนกวดวิชาหรือคลินิกเด็กก็ได้ แล้วแต่แนวสิใส่เก้าล้อเก้า มีให้เลือกหาสีเด้อคุณพี่ มีสีแดง มีสีเขียว มีสีเบจ สีดำและก็สีขาว สนใจสินค้าตัวแทนจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์เด้อไหมคะข่อยอยู่อุบลข่อยต้องไปซื้อใส่กะร้านตั้งส่งเสงเฟอร์นิเจอร์นี่เด้อค่ะคุณพี่สต็อกคนหลายบักค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ป้า Wow.
บอกว่ามาจากคลิปนี้เพนลดราคาให้พิเศษ ไปมั่งง่ายไปบักใหญ่ใกล้สี่แยกไฟแดงทางไปศรีสะเกษน้องหญิงขอฝากเก้าอี้แคนดี้ไว้นำในเด้อจ้า มั่นใจคุณภาพมั่นใจชัว
มั่นใจคุณภาพมั่นใจชัวร์
ร์